เจิมรถละ ไม่ต้องไปออกกำลังกายที่ไหนแล้วทีนี้
พระเอกบอกซื้อใหม่ซื้อใหม่ ตัง ร้อน นี่ขนาดไม่วิ่งนะนี่ ขนาดไม่ได้วิ่งนะนี่ <sighs> เจิมรถจ้านะคะนี่ <laughs> แล้ว เข้าบ้านได้แล้ว พี่อัชรา สวัสดีจ้า โอ้ตากแดดแล้ว <laughs>
สวัสดีค่ะ
ครับ รอบท้องยัง ห้ารอบไหม
โอ้ยไปหลายรอบแล้ว
เออพอแล้วทั้งนั้น
อืม แค่ได้มาแล้วก็ ดีที่
พระเอกหาย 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 หายไปเข้าไปในต้นไม้ครึ่งตัว พระเอกหายไปไหนเนี่ย <laughs> อ้าว แอบมาอยู่นี่นี่เองว่าแล้วหาอยู่ดูสิเนี่ย <laughs> มายืนหล่ออยู่นี่เอง เอาจะเอ๋อยู่นี่
รู้สึกผิดหวังมากจ้ะ
สมน้ำหน้า
เราเตรียมพร้อมเห็นไหมพ่อไม่วิ่งเลย
ใครล่ะ
โอ้ยตาพยูนไปดักหน้าพ่อไม่วิ่งเลยกลัวกลัวขวิดกลัวขวิด
บ้าเหรอ อันนี้มันอยู่ตั้งไกลเขาหลบไปแล้ว
ทำท่ายึกเนี่ยวันนี้มาทางไหนเห็นคนหลายย่างก่อยก่อยเด้อ
มัวแล้วแต่กล่องแกไม่มี อ้าวซองผู้ใดอ่ะ โอ้โอ้โอ้สั่นคลอนสั่นคลอน
เมื่อไรไปกินหลับซีนมันบ่ น้ำแตงเขาตกขาซีนดับเด็ก
<laughs>
แล้วพี่อีสาน
สวัสดีจ้า สวัสดีนะคะ โอ้ยเยอะตก
ม้วนเลยม้วนเลย
ให้ดีๆ ไปอาบน้ำไป
พร้อมพร้อมยังพร้อมยังจะไปแล้วเนี่ยเจ้าอม
ดูสารรูปด้วย
จะร้องเพลงเจ้าอมงานแต่งงานแต่ง
เออไม่ใช่ดูสภาพ <laughs> เรียกผิด ดูหน้าตาผิดหวังอย่างแรงนะนี่ หน้าตาผิดหวังอย่างแรงอะ ไหนขนาดไม่พาวิ่งยังหนาแดงเป็ดเลยปุ๊บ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 ขึ้นหน้าอยู่ในห้อน รถใครพ่อเจิมให้นานเลย รถกาต้า
รถเจ้าของช้าง
รถปกตา กระซิบกระซิบ
รถประกวนช้าง
เออ
มาแล้ว
กระซิบกระซิบ
มาแล้วมาแล้วนะเห็นไหมเห็นไหมตาดี
รู้ไหมเลขอะไร อยากรู้ไหมเลขอะไร <laughs> มีแผนอีกแล้ว <laughs>
อืม ช่วยหนึ่งชุด
เออ อยากรู้ไหมเลขอะไรอุ้ย ลืมเลยไปไปนี้เออไม่บอกดีกว่า
อืม กล้วยหนึ่งชุด
พี่น้ำ
เก่งจังเลยนะเธอ
พี่น้ำจ๋า <laughs> พี่อ้า
เราจะเรียกน้ำเราต้องมามองก่อนน้ำน้ำจริงหรือน้ำปลอม
ไม่อยู่
โอ้ย
<laughs> ไปแอบดูอีก ดูดูดูกระดำดิ <laughs> ฮะ
โอ้ตายแล้ว เออ อิจฉาตาแดง
อิหยัง อิหยัง
อันนี้ตะปุ่มปุ่มขากล่องไผ่เนี่ยเนี่ยขายหาไปใส่เนี่ย
ใช่บ่ได้ มันมีอันเดียวหันละเลาะไปเลาะมาอยู่ดีนะ <laughs> เออ เออ พระเอกยืนเท่เลย ดูดิพระเอกยืนเท่เลย แหม เรียกพี่น้ำจ๋า พี่กล่องสองปั๊บเลย กล่องสองปั๊บเลยนะ ไม่ได้เลยนะคนนี้
ไหนสวยไหมล่ะ
ฮ้อนนาวูบวืบ เอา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  เต้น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 
เออ โอ้ยสวยจังเลย
นี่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 พระเอกเต้นเต้นเอ้ย
โอ้สวยจังเลย
นี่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 
เก่งมากเลย
นั่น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 สายหัว